กระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนายกระดับสุขภาพของไทย โดยโรงพยาบาลสมุทรสาครรับนโยบายมาใช้ในการเข้ารับบริการและการรักษาที่เหมาะสม ด้วยการใช้บัตรประชาชนใบเดียว
วันนี้เรามาดูกันครับ ว่าบัตรประชาชนเพียงใบเดียว สามารถรับบริการได้จริงหรือไม่ในโรงพยาบาลสมุทรสาคร
และนี่ครับ บัตรประชาชนใบเดียวสามารถวัดความดัน และก็ส่งข้อมูลครบถ้วนก่อนพบแพทย์ได้ สะดวกและรวดเร็วครับ
พวกเราชาวโรงพยาบาลสมุทรสาคร พร้อมที่จะเป็นกลจักรในการขับเคลื่อน นโยบายบัตรประชาชนใบเดียว ที่จะรักษาได้สะดวกรวดเร็ว ได้มาตรฐาน เพื่อประโยชน์ของประชาชนและผู้เข้ารับบริการทุกๆสิทธิ์ครับ